สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องกล้วยออกครับและสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่องหนึ่งครับเป็นซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อว่า Legally Dad มันจะเป็นยังไงกันถ้าหากว่าชีวิตของเรานั้นมีลูกบุญธรรมหรือมีพ่อเลี้ยงที่อายุต่างกันไม่มากเหมือนซีรีส์เรื่องนี้ครับคุณจะมาเป็นลูกสาวของผมหรือเปล่าล่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ในวันหนึ่งที่ห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่งนะครับคิมอายองเธอคนนี้นั้นเป็นนางเอกของเราแล้วผมจะขอเรียกเธอว่าคิมอาแล้วกันคิมอานั้นเป็นคนที่ถือว่าไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่ครับเธออาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าของห้องเช่านั้นอยากจะไล่เธอออกไปเพราะว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าครับถึงแม้ว่าอายุของคิมอาและเจ้าของห้องเช่านั้นจะดูได้เรียกกันแต่พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ตกลงกันไม่ได้ครับเจ้าของห้องนั้นให้เวลาเธออีก1อาทิตย์ในการที่จะย้ายออกไปและไม่ว่าคิมอาจะขอร้องยังไงเจ้าของห้องเช่านั้นก็ไม่ยอมอยู่ดีครับแต่คิมอานั้นเป็นผู้หญิงที่มีแง่คิดและความคิดดีๆเป็นอย่างมากเธอยังคิดว่าปัญหาที่เข้ามาเธอจะผ่านไปได้ด้วยดี มันทำให้คิมอาพยายามหาห้องเช่าถูกๆในขณะที่เธอกำลังเดินไปรับน้องสาวของเธอและน้องสาวของเธอนั้นมีชื่อว่าดันบีครับ ดันบีกำลังถูกบูลลี่จากเพื่อนๆของเธอครับเพราะว่าเพื่อนๆนั้นกำลังจะไปตั้งแคมป์กันแต่ดันบีนั้นไม่มีพ่อไปด้วยและเธอนั้นไม่มีเต็นท์อีกด้วย พูดง่ายๆว่าเธอนั้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างแถมในตอนนี้กำลังจะถูกไล่ออกจากห้องเช่าอีกด้วยแต่คิมอานั้นก็ไม่ยอมให้น้องเสียหน้าหรอกครับคิมอาได้สัญญากับน้องของเธอต่อหน้าเพื่อนๆของน้องว่าเธอนั้นจะหาเต็นท์มาให้แต่ปัญหาที่แท้จริงของดันบีและคิมก็คือเธอนั้นไม่มีพ่อครับเด็กๆพวกนี้ก็ยังบูลลี่เธออยู่มันทำให้คิมอานั้นสติแตกครับเธอได้วิ่งไล่เด็กพวกนี้โดยมีน้องเธอนั้นตามมาด้วย และในเวลาต่อมาคิมอานั้นก็ได้มาทำงานในที่นี้เธอทำงานเป็นบาริสต้าครับโดยร้านที่คิมอาทำงานอยู่นั้นน่ะมันมีเพื่อนร่วมงานชื่อจุนโฮอีกหนึ่งคนครับเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อและสนับสนุนคิมทุกอย่างและดูเหมือนว่าเขานั้นจะแอบชอบคิมอยู่ซะด้วยครับ ในด้านของดันบีนั้นเธอก็ได้มาเกาะอยู่ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งครับทำให้ลูกค้าภายในร้านนั้นรู้สึกไม่พอใจครับพวกเขานั้นได้สั่งให้เจ้าของร้านออกมาไล่ดันบีการกระทำของพวกเจ้าของร้านนั้นมาถูกเห็นโดยซอยูครับซอยูนั้นถือว่าเป็นคนหล่อและใจดีและเขานั้นยังนิสัยรวยอีกด้วยซอยูได้อ้างว่าตัวของเขานั้นเป็นผู้ปกครองของดันบีครับและพาเธอเข้าไปกินอาหารในร้านมันทำให้รู้ว่าดันบีนั้นไม่ได้อยากกินอาหารแต่เธออิจฉาคนที่มีพ่อครับในส่วนของคิมอานั้นเธอได้นั่งรอน้องสาวของเธอจนเย็นเพื่อที่จะกินอาหารเย็นด้วยกันครับและอาหารเย็นของพวกเธอนั้นก็คือไก่ทอดที่จุนโฮนั้นได้จัดหามาให้ครับและเมื่อดันบีกลับมาเธอนั้นไม่ได้หิวแล้วเพราะว่าเธอกินข้าวกับซอยูมาแล้วครับ ตัวของดันบีก็ได้ถามพี่สาวของเธอครับว่าพ่อนั้นหายไปไหนและตัวของคิมอานั้นอยากมีพ่อหรือเปล่าคิมอาก็ได้แต่อ้ำอึ้งครับและตอบเอาใจน้องสาวว่าเธอก็อยากมีพ่อเหมือนกันถ้ามีก็คงจะดี มันทำให้ในตอนเช้าซอยูก็ได้ไปหาคิมอาที่ร้านเพราะว่าเขากับดันบีนั้นได้ทำสัญญากันไว้ว่าจะขอให้เป็นพ่อและลูกกันแต่เมื่อทำสัญญาเสร็จแล้วดันบีก็เพิ่งมาบอกว่าเธอนั้นมีพี่สาวครับทำให้ซอยูก็ต้องมากล่อมพี่สาวของเธอตัวของคิมอานั้นก็รู้สึกงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอยู่ๆก็มีคนรูปหล่อและโคตรรวยมาบอกว่าเขาต้องการจะเป็นพ่อของเธอในกฎหมายและซอยูนั้นอยากจะมีลูกก็เพราะว่าเหตุผลทางมรดกครับ และเขาดันไปเจอดันบีที่อยากมีพ่ออีกด้วยมันจึงทำให้เขาและดันบีตัดสินใจที่จะทำข้อตกลงกันโดยในตอนนั้นพี่สาวของเธอไม่รู้และดันบียังไม่บอกว่าเธอนั้นมีพี่สาวด้วยครับแต่ด้วยความฉลาดของดันบีดันบีก็ได้ทำสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสร็จสรรพแล้วครับทำให้พี่สาวของเธอนั้นได้มานั่งปรึกษากับจุนโฮ แต่เมื่อคิมอานั้นคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วเพียงแค่เดือนเดียวเธอนั้นสามารถเก็บเงินได้มากพอที่จะหาบ้านเช่าใหม่แถมไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านอีกด้วย เธอจึงตัดสินใจรับข้อเสนอนี้ครับวันต่อมาคิมอาและดันบีจึงเดินทางมาที่บ้านของซอยูแต่มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่พวกเธอไม่รู้นั่นก็คือพวกเขาทั้ง3คนต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันครับ และในการที่พวกเขามาอยู่ร่วมกันมันทำให้มีกฎเพิ่มขึ้นมากมายและความวุ่นวายต่างๆที่เพิ่มขึ้น จนทำให้คิมอาและโซยูต้องมานั่งทำความเข้าใจกันและทำสัญญาสงบศึกครับและในตอนค่ำพวกเขานั้นก็ได้เจอปัญหาใหม่ครับนั่นก็คือไอ้ตัวนี้ ทั้งสองคนนั้นแสดงออกชัดเจนครับว่าใครๆก็กลัวไอ้ตัวนี้เป็นอย่างมากครับแต่ทั้งสองคนก็พยายามจัดการจนทำให้ไอ้เจ้าผีเสื้อเนี่ยเละไม่มีชิ้นดีเลยแล้วก็เหมือนกับเป็นฉากหนังในละครไทยที่เราเห็นตามทั่วๆไปตามทีวีนะครับนั่นก็คือฉากล้มทับนั่นเองแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยกันไม่ได้มีฉากเลิฟซีนเลยมากไปกว่านั้นนะเพราะในตอนนี้พวกเขามีสถานะเป็นพ่อและลูกกันครับในตอนเช้าในวันที่ฝนตกพรำๆก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งครับเดินมาหาซอยูที่บ้านแล้วเขานั้นได้พบกับคิมอาใช่ครับผู้ชายคนนี้คือน้าของซอนยูเขาได้แต่สงสัยว่าผู้หญิงที่มาอยู่บ้านของหลานเขาเนี่ยคือใครกันแน่เมื่อซอยูนั้นได้เดินมาพบเขาก็ได้ตอบคำถามของน้าของเขานะครับว่าคิมอานั้นเป็นเพียงแม่บ้านที่เข้ามาอยู่ใหม่มันทำให้ความรู้สึกดีของคิมอานั้นมันอาจจะก่อความรู้สึกดีกับเธอเพียงฝ่ายเดียวครับแต่ในส่วนของน้าซอยูนั้นเขาไม่ได้เชื่อหรอกครับว่าเนี่ยเป็นแค่แม่บ้านเขาสั่งให้คนนั้นตามสะกดรอยตามครอบครัวนี้อย่างใกล้ชิดและในความสัมพันธ์ระหว่างน้ากับหลานคู่นี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องมรดกเกิดขึ้นจึงไม่มีใครไว้ใจกันและกันครับในด้านของจุนโฮเพื่อนที่ดีที่สุดของคิมอานั้นเขานั้นพยายามทำดีต่างๆนานาไม่ว่าอะไรก็ตามมันไม่ได้อยู่ในสายตาของคิมอาเลยถึงแม้ว่าจุนโฮนั้นจะเสนอว่าให้คิมอาออกมาจากบ้านหลังนั้นไม่ให้กลับไปเขาอยากให้เธอมาอยู่กับแม่หรือมาอยู่กับตัวของเขาคิมอานั้นก็ไม่ยอมรับข้อเสนอครับจุนโฮจึงทำได้เพียงแต่มอบของเพื่อป้องกันตัวจากไอ้หล่อจุนโฮคงจะห่วงแหละครับดูออก แต่ว่าความวุ่นวายนั้นมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับ แม่ๆของเพื่อนดันบีนั้นได้มาหาคิมอาที่ร้าน และบอกว่าดันบีไปแกล้งลูกของเธอ และดูเหมือนว่าแม่ๆที่ข้างลูกพวกนี้นั้นจะไม่ยอมรับอะไรเลย แถมยังจะให้เรื่องนี้ถึงตำรวจอีกด้วยครับ เมื่อเรื่องราวบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆ ซอยูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับ ซอยูได้ห้ามจุนโฮไม่ให้เอาเรื่องพวกแม่ๆครับ และเขายังได้แนะนำตัวเองผ่านนามบัตรครับทำให้พวกแม่ๆนั้นรู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก เมื่อมีคนระดับนี้เข้ามาเคลียร์ แถมยังแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้ปกครองของดันบีและคิมอาอีกด้วย นอกจากนั้นซอยูยังบอกอีกว่าเขานั้นมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดครับ มันทำให้แม่ๆนั้นสตันไป3วิครับ และลูกๆของเธอนั้นไม่ได้น่ารักสำหรับทุกๆคน เพราะว่าพวกเธอนั้นได้แกล้งดันบีก่อนทำให้ดันบีต้องเอาคืนครับ ซอยูได้พูดอีกครับว่าถ้าหากเรื่องนี้ไม่จบก็คงต้องให้ตำรวจมาจัดการ ทำให้พวกแม่ๆนั้นต้องมาหยุดคิดสักแป๊บนึงแล้วเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนครับ นอกจากจะมีหลักฐานแถมจะต้องเอาตำรวจมาอีก และดูเหมือนว่าผู้ปกครองดันบีและคิมอานั้นจะใหญ่โตมากๆครับ พวกเธอจึงได้ขอโทษซอยูครับ แต่ซอยูนั้นไม่รับ และอยากให้พวกเธอนั้นขอโทษคิมอาแทน และพวกแม่ๆก็ได้เดินออกจากร้านไป ก่อนที่จะเจอผู้ชายปริศนามาถามข้อมูล ซึ่งเราคงเดาง่ายๆเลยนะครับ ว่าคนพวกนี้คือใคร ในส่วนของจุนโฮเองก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้คะแนนของเขานั้นต่ำต้อยเลี่ยดินมากๆ แต่เขาคงทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้หรอกครับ เขาคงทำได้แต่ทำใจนั่นแหละ ในส่วนของซอยูและคิมอาก็ได้มานั่งคุยกันณที่แห่งหนึ่งนะครับ และซอยูนั้นก็ได้บอกเหตุผลที่เขานั้นอยากเลี้ยงดันบี และการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขานั้นถูกจับตาโดยคนคนหนึ่งครับ ที่ถ่ายรูปและเอาไปให้น้าของเขา เมื่อทั้งคู่นั้นได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ความรู้สึกดีๆก็เริ่มก่อตัวครับ ซอยูนั้นอยากเจอคิมอาตลอดเวลาและมากขึ้นเรื่อยๆ แถมหัวใจของเขานั้นยังเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้ๆคิมอาอีกด้วย และทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ชีวิตที่แห้งเหี่ยวของเขานั้นกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าความสุขก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นานครับ เมื่อมีคนนำรูปของครอบครัวสุขสันต์เนี่ยส่งไปให้สำนักข่าว และเมื่อคิมอาเห็นเธอนั้นรู้สึกช็อกเป็นอย่างมากทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าตัวของเธอเป็นตัวปัญหาสำหรับพระเอก และเธอก็ไม่อยากให้ชีวิตของซอยูนั้นพังเพราะเธอครับ แน่นอนครับเพื่อนที่ดีที่สุดและอยู่ด้วยกันมานานอย่างจุนโฮก็ได้อาสาว่าให้คิมอาออกจากบ้านของซอยูและมาอยู่บ้านของเขา ส่วนเรือนแม่ของจุนโฮนั้นเขาจะเป็นคนเคลียร์เอง แต่ซอยูก็ได้กลับมาที่บ้านพอดีครับ จุนโฮได้พยายามขัดขวางไม่ให้คิมอานั้นกลับไปกับซอยู และจุนโฮก็ได้สารภาพออกมาครับว่าเขานั้นชอบคิมอาตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานเนี่ยเขาชอบคิมอามาตลอดและชอบมากขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้มันทำให้คิมอานั้นช็อกคูณ2เข้าไปอีกครับ และในขณะที่จุนโฮกำลังจะพาคิมอาเดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ต้องหยุดลงครับ เมื่อซอยูผู้เป็นพ่อนั้นได้สารภาพรักคิมอาผู้เป็นลูกเช่นกัน และซอยูนั้นหวังว่าคิมอาจะกลับมาหาเขา เมื่อจุนโฮได้ยินอย่างนั้นก็อึ้งสิครับ แต่ที่อึ้งมากกว่าและช็อกมากกว่าก็คงจะเป็นคิมอา มันทำให้คิมอานั้นต้องตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วครับ แต่จุนโฮนั้นก็ได้พยายามรวบรวมสติและอธิบายครับ ว่าเขานั้นอยู่กับเธอมา 7 ปี และคอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งของกินที่อยู่ที่นอนหรือแม้ปัญหาต่างๆ เพราะว่าเขานั้นชอบคิมอาครับ แต่ถึงแม้ว่าจุนโฮจะโคตรดีแสนดีเป็นเทพบุตรเท่าไหร่ คิมอาก็ได้บอกจุนโฮครับว่าเธอมองเห็นจุนโฮเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่านั้น และเธอนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว และเธอไปกับจุนโฮไม่ได้ คิมอายังได้ขอโทษจุนโฮครับ ว่าขอโทษที่จุนโฮนั้นเป็นคนที่ไม่ใช่ แต่จุนโฮนั้นคนที่รักคิมอาทั้งหมดหัวใจและสนับสนุนเธอมาตลอดทุกอย่าง มีหรือครับที่เขาจะเรียกร้องอะไร และจุนโฮนั้นยังสนับสนุนคิมอาเช่นเดิมครับ พร้อมทั้งแนะนำให้เธอทำตามหัวใจของเธอ พี่จะแสนดีไปไหนวะเนี่ย แล้วมันทำให้คิมอากลับหาซอยูที่หน้าบ้านครับ คิมอาและซอยูก็ได้สารภาพรักกันครับ โดยซอยูนั้นสารภาพว่าเขารักคิมอาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ และเขานั้นคิดถึงเธอตลอดเวลา อยากเจอหน้าคิมอาตลอดเวลา และเมื่อคิมอาได้ยินอย่างนั้น เธอจึงได้เข้าไปจูบซอยูทันทีครับ และหลังจากนั้น1เดือนหลังสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว ซอยูนั้นก็ต้องต่อสู้กับน้าของเขาต่อ และเขาก็ได้พบหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งและดูเหมือนว่าเกมมรดกครั้งนี้ซอยูนั้นจะเป็นผู้ชนะ พร้อมทั้งรักษาบริษัทไว้ได้ และแน่นอนครับ ซอยูไม่ลืมที่จะตรงไปที่ร้านของคิมอา พร้อมทั้งเสนอสัญญาใหม่ให้กับเธอ นั่นก็คือขอคิมอาเป็นภรรยาครับ และแน่นอนครับ ลูกอย่างคิมอาที่หมดสัญญาไปแล้ว เธอได้ตกลงทันทีที่จะรับอดีตพ่อเป็นสามี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Legacy Dad สำหรับใครก็ตามที่ชอบก็ลองไปหาดูนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้มี 6 ตอนตอนละ 10 นาทีสั้นๆเอง และถ้าใครมีหนังเรื่องไหนอยากจะแนะนำให้เรานะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ พวกเราอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ